นะครับ
กดกดกดถ่ายรูป
เทียนเครื่องบายสีแล้วก็จุดเทียน เก้าสีนะครับเรียกว่าเทียนนวาทคุณนะครับที่ ที่ด้านหน้านะครับเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เชิญไปที่โต๊ะหมู่นะครับ
นิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังยานิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาวิทัง จิรสาอหังเตสังธัมมังจัสสะ มายารัตถสรตนาตยาสสานุภเว นะสุวัติโหตุสัพพทานโม ตารัสเทเจนะวิธิมิโห มิ เอจวา ภูมานังเพน กาเลนะธัมมาสกัจจาเอตัมมังคลังพุทธมังมจริยังจาริยสัจจตัมมังคลมุตตมังพุทธังคลมุตตมัง สมาธิ อิทัง ธัมเมรัตนังปณิ
เอาแป๊บหนึ่งรอแป๊บเอาเข้าทางด้านนี้นะเข้าทางเทศบาลสี่ทางโรงรับจำนำอ่ะ
ประตูทางตะวันตกท่านบอก
และประตูที่ตะวันตก
เราต้องมีเรื่อง ให้ใครนั่งไปใช้นั่ง
ได้ใครไปคนไหม
ถ้าไปกับหลวงพ่อเลย
ขึ้นรถไปเลยขึ้นรถไปเลย โอเคโอเคเดี๋ยวท่านกังวลมันมีแต่ผู้หญิง ขึ้นไปคนดีกว่า
ครับพอ พอท่านพอขออนุญาตหลวงพ่อสายเมื่อสักครู่นี้เป็นอะไรครับ
อ๋อท่านเป็นลม เป็นลมนะเนื่องจากอากาศร้อนแต่ว่าเราตรวจ คลื่นหัวใจตรวจ หลายๆอย่าง รายงานเบื้องต้นว่าปกติขณะนี้ให้สังเกตอาการอยู่เฉย
ส่วนบริการนะครับส่วนบริการให้อยู่ก่อน
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ปกติพูดรู้เรื่องหมดเดี๋ยวอีกสักสองสามชั่วโมงถ้าไม่มีอะไรก็คงจะเอารถไปส่งท่านที่ภูสิงห์
ส่วนบริการให้อยู่ก่อนนะครับเราจะช่วยเก็บของ ให้หลวงพ่อด้วยนะครับ
แล้วจะให้นอนโรงพยาบาลไหมครับ
ท่านไม่ไม่ขอนอนเพราะว่าท่านปกติ
วินาทีสุดท้ายนะครับส่วนบริการครับ
ตอนนี้ท่านปกติแล้ว
ถ้าไปสื่อสารแล้วก็เก็บอุปกรณ์เรา
พูดได้ทุกอย่างเหมือนปกติ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามา
ท่านพอมีอะไรอยากจะฝากถึงลูกศิษย์บ้างครับลูกศิษย์เป็นห่วงบ้าง
ก็
อันนี้เป็นหน้าที่ของเราทุกสิ่งทุกอย่างครับผมไม่ใช่เป็นหน้าที่ของท่านเองนะ
บอกบอกสิว่าท่านอายุมากแล้ว แล้วก็ให้ท่านพักผ่อนบ้าง แต่สิ่งที่หมดก็รับพอ
อันนี้ขอขอบคุณนะครับที่มาอยู่แล้วครับผม
พอสมควร อย่าเยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวท่านไม่ได้พักผ่อนตอนนี้แพทย์และพยาบาลก็ดูอย่างดีนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร